สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่จิตสตอรี่สิพาพี่พาน้องมากินข้าวแซ่บๆนำกันอีกเด้อค่ะพี่น้อง ทอดปลานิลกับทอดปลาทูจ้า อันนี้ซุปบักเขือจ้ะ ซุปบักเขือพี่น้อง แล้วก็มีผักลวกค่ะ มีแจ่วบองพี่น้อง ผักลวกก็มีดอกแค มีผักกระเฉดอ่อน มีบักแตงจ้าพี่น้อง ผักกระเฉดแจในแล้วก็มีเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง กินกับข้าวเจ้าเด้พี่น้อง ช่วงนี้บ่อยากกินข้าวเหนียว กินข้าวเจ้าก็แซ่บคือเก่าล่ะพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้อง กินป่นกินแจ่วเนาะ กินแล้วมันก็ลื่นคอดีค่ะพี่น้อง ผักกะปุ่มใส่คำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งในละผักก็ได้ มีหลายอันหลายอย่างค่ะพี่น้อง ลวกยอดแคก็มีจ้ะพี่น้อง ยอดแคก็เก็บเอาอยู่หน้าบ้านเด้พี่น้อง ปลูกไว้ พอได้เก็บกินอยู่ค่ะพี่น้อง ปุ่มคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ขายของอยู่ตลาดจ้า ขายของอยู่ตลาดก็เลยได้อัดคลิปอยู่ตลาดค่ะพี่น้อง อยู่ตลาดก็เสียงดังจักหน่อยค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่อัดเสียงพากย์เสียงก็บ่ได้ค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้า มากินข้าวแซ่บๆนำกันพี่น้อง ผักกะปุ่มใส่คำใหญ่ๆพี่น้อง ผักกระเฉดอ่อนแซ่บๆพี่น้อง คุยใส่กันกับแจ่ว โอ้ย พี่น้องเอ้ย เข้ากันปานหยัง กับลวกผักค่ะพี่น้อง ลวกผัก ลวกผักใส่เกลือจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ผักเฮาจั่งบ่จืด ล้างน้ำเดือดๆก็ถิ่มผักลงโลดค่ะพี่น้อง กินข้าวยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะพี่น้อง ทอดปลานิลก็แซ่บค่ะพี่น้อง กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆ อิ่มแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง อันนี้ก็ทอดปลาทู คุยใส่กัน โอ้ย พี่น้องแซ่บคัก มาเด้อจ้า แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง